สวัสดีครับ พบกับเราอีกครั้งนะครับกับวิจารณ์แหลก ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเล่าเรื่องหาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักร เริ่มจากตอนที่แล้ว ตัวของหวินจือหลันได้แต่มีความสงสัยในตัวเองและตัวของอาจารย์ ว่าทำไมอาจารย์ถึงปล่อยอิงจือ รวมถึงในตอนนี้ศิษย์น้องสามกับศิษย์น้องสี่ล้วนอยู่ในกระท่อมกระบี่กับอาจารย์ หรือว่าจะเป็นในกรณีจับกลุ่มหวันซือสลาง และซุ่มโจมตีฟ้านเสียน แต่อย่างไรแล้วหวินจือหลันก็คิดไม่ตกอยู่ดี เพราะว่าถ้าเป็นสาเหตุนี้เนี่ย อาจารย์เพียงสั่งให้ตนเองฆ่าตัวตาย เกรงว่าตนเองก็ไม่มีกำลังขวัญกล้าในการต่อสู้ขัดขืน เพียงแต่ในวันนี้ที่ว่าการเจ้านครถูกเลือดล้าง แสดงออกท่าทีของกระบี่สี่ศาสนา หลังจากนี้เกรงว่านครตงอีคงจะต้องปักธงตระกูลหลี่ซะแล้ว เพราะว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้ไม่สามารถสกัดยับยั้งได้ ที่ว่าการเจ้านครเป็นขุมกำลังใหญ่ของนครตงอี บัดนี้กลายเป็นศพนอนจมกองเลือด กระบี่สี่ศาสนาใช้วิธีอันรวบรัดหยาบกระด้างมากที่สุด รวบรวมแนวคิดของสังคมระดับสูงในนครตงอีเป็นเอกภาพ สะกดจิตใจของศิษย์กระท่อมกระบี่ทั้งหมด คาดว่าเหล่าพ่อค้าและแรงงานในเมือง คงต้องยอมรับข้อเท็จจริงในส่วนนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้หวินจือหลันนั้นสงสัยไปอย่างมาก ก็คือท่าทีของฮ่องเต้เป่ยฉี ที่ทรงยอมเสี่ยงอันตรายอย่างใหญ่หลวง เสด็จมายังนครตงอี ต้องบรรลุความสำเร็จให้จงได้ แต่หลังจากที่ถูกฟ้านเสียนจับกุมเข้ากระท่อมกระบี่ ฮ่องเต้องค์นี้ไฉนยอมรับความพ่ายแพ้ ไม่ประสงค์ทำลายความสัมพันธ์ระหว่างรัฐชิ่งกับนครตงอีอีก หวินจือหลันสนทนากับหลางเถาอยู่หลายคำ จากนั้นต้องพบความผิดหวังลงจากเขา ทางหนึ่งคุ้นคิดว่าฟ้านเสียนผู้นี้มีขีดความสามารถอันใด กลับสามารถสะกดฝ่ายเป่ยฉีจนไม่กล้าขยับความเคลื่อนไหว ค่ำคืนนี้ชาวนครตงอีตกอยู่ในความประหวั่นลนลาน ไม่มีเจ้าหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อย ตัวของหวินจือหลันเป็นศิษย์คนโตของกระท่อมกระบี่จำต้องปฏิบัติหน้าที่นี้แทน ทางด้านฮ่องเต้เป่ยฉีได้รับการอุ้มชูจากไทเฮาขึ้นนั่งบัลลังก์มังกรตั้งแต่วัยเยาว์ นับตั้งแต่นั้นมาพระองค์ไม่รู้จักความเกรงกลัว ทั้งไม่เกิดความสิ้นหวัง แต่ในตอนนี้พระองค์กลับพ่ายแพ้ต่อฟ้านเสียน ทั้งยังเป็นการพ่ายแพ้อย่างราบคาบ ไม่สามารถพลิกสถานการณ์ได้ แต่อีกด้านหนึ่ง พระองค์ทรงทราบว่ากระบี่สี่ศาสนาที่เลือกรัฐชิ่งนั้น ไม่ใช่เพราะว่าปรมาจารย์ท่านนี้มีความปรารถนาดีต่อรัฐชิ่ง หากเป็นเพราะการดำรงอยู่ของฟ้านเสียน คล้ายมีส่วนช่วยในการดำรงคงอยู่ ทั้งเป็นหลักประกันให้กับนครตงอี อีกทั้งปัญหาของฟ่านเสียนก็คือปัญหาของฮ่องเต้ชิ่ง และเป็นข่าวดีของแคว้นเป่ยฉีอีกด้วย ถึงแม้พระองค์ทรงทราบดีว่าหากฟ่านเสียนใจดำอำมหิตพอ พระองค์ได้แต่เป็นหุ่นเชิดในมือฝ่ายตรงข้าม ปัญหาอยู่ที่ฟ่านเสียนมิใช่คนใจดำอำมหิต โดยเฉพาะกับสตรีของมัน ว่าแล้วฮ่องเต้เป่ยฉีก็เหลียวพระพักตร์ไปอย่างช้าๆ ทอดพระเนตรซือหลี่ลี่ที่อยู่ข้างกาย แล้วกล่าวว่าสนมรัก หวีผมให้กับข้าหน่อย โดยเมื่อนับรวมฟ่านลั่วเข้าไปแล้ว ฟ่านเสียนนับว่ามีสตรี3คนครึ่งอยู่ที่แคว้นเป่ยฉี นั่นคือ1ฟ่านลั่ว2ซือหลี่ลี่3ไหถัง และ3คนครึ่งก็คือฮ่องเต้แคว้นเป่ยฉี ตัดมาที่กระท่อมกระบี่ ฟ่านเสียนได้มองดูกระบี่สี่ทัศนาที่อยู่บนเตียง อิงจื่อนั้นพอฟื้นคืนคติ ก็เสาะหาสถานที่พักรักษาตนเอง ซึ่งฟ่านเสียนไม่ได้เป็นห่วงนักฆ่าชั้นแนวหน้าคนนี้สักเท่าไหร่ หลังจากนั้นหวังซือซันหลางก็ได้ยกอ่างที่เต็มไปด้วยเลือดของกระบี่สี่ทัศนา ผ่านฟ่านเสียนไปโดยที่ไม่ได้กล่าวอะไร ฟ่านเสียนเหลียวมองคราบเลือดบนแผ่นหลังนั้นก็อดยิ้มไม่ได้ เพราะว่าภาพเหตุการณ์ที่ว่าเป็นภาพเหตุการณ์ที่หวังซือสลางนั้นได้แบกอาจารย์กลับกระท่อมกระบี่ นับเป็นเครื่องยืนยันถึงความรักที่กระบี่ศรีทัศนามีต่อศิษย์คนเล็กผู้นี้ ภาพนี้มองไปแล้วก็เปรียบเสมือนกับบุตรชายที่ปฏิบัติเฒ่าชราที่น่าเวทนา ไหนเลยจะมีลักษณะเหมือนกับศิษย์อาจารย์ กระบี่ศรีทัศนายิ่งรักเอ็นดูหวังซือสลาง ฟ่านเสียนก็ยิ่งไว้วางใจ พร้อมกันนั้นได้ก้าวข้ามธรณีประตูเข้าไป นั่งลงบนเก้าอี้ที่ข้างเตียง พร้อมทั้งมองดูที่กระบี่ศรีทัศนาแล้วกล่าวว่า อิงจื่อจะไม่รับช่วงดูแลกระท่อมกระบี่ ยามนี้นอกจากหวังซือสลางที่อยู่ลานหน้าบ้านแล้ว ไม่มีผู้ใดสามารถอยู่ที่นี่ได้อีก แม้แต่เด็กรับใช้ที่ปฏิบัติกระบี่ศรีทัศนาก็ถูกขับไล่ออกไปด้านนอก คำพูดที่ฟ่านเสียนพูดออกมานี้ ช่างดูแปลกพิกลอย่างยิ่ง เพราะว่าอิงจื่อเป็นคนที่คิดฆ่ากระบี่ศรีทัศนา ทั้งยังเป็นเจ้าหน้าที่รัฐชิ่ง แล้วเหตุใดกระบี่ศรีทัศนาจึงจะมอบมรดกอันล้ำค่านี้ให้แก่อิงจือ แต่สิ่งที่น่าตื่นตระหนก ก็คือว่ากระบี่ศรีทัศนาไม่ได้หัวล่อย้อต่อข้อสันนิษฐานของฟ่านเสียน หากลืมตาขึ้นอย่างช้าๆแล้วกล่าวว่าไฉนไม่อาจ สิ่งนี้ทำให้ฟ่านเสียนรู้สึกตึงเครียดขึ้นมา คิดไม่ถึงว่าคำพูดเพียงแค่ประโยคเดียวทำให้ปรมาจารย์คนนี้สามารถเผยความในใจออกมา พร้อมทั้งกล่าวว่า เพราะว่าอิงจือเป็นคนของข้าพเจ้า กระบี่ศรีทัศนาหลับตาลงใหม่ พร้อมทั้งกล่าวว่า ตัวของฟ่านเสียนเป็นชาวตงอีอยู่ครึ่งหนึ่ง ส่วนน้องของเขาซึ่งหมายถึงอิงจือ เป็นชาวตงอีขนานแท้ รวมถึงยังเป็นน้องชายของเราอีก ทั้งเป็นศิษย์คนแรกที่แท้จริงของกระท่อมกระบี่ หลังจากที่เราตายไปแล้ว ไม่ให้มันดูแลกระท่อมกระบี่ หรือว่าจะยกให้แก่เจ้า ฟ่านเสียนยักไหล่พร้อมกล่าวว่า ตัวข้านี่มีอาจารย์อยู่แล้ว มิหนำซ้ำตัวเขาไม่คิดจะก่อร่างตั้งสำนักขึ้นมา กระบี่สี่ศาสนา กล่าวทั้งที่หลับตาอยู่ว่า เจ้าคาดเดาความคิดของเราได้อย่างไร ฟานเสียนกล่าวว่าหวินจือหลางความจริงแล้วเป็นตัวเลือกที่ไม่เลว น่าเสียดายที่ครั้งนี้มันขัดใจท่าน มิหนำซ้ำมันยังคุ้นชินกับการทำหน้าที่บริหารมากกว่าเพลงกระบี่ ดังนั้นเพลงกระบี่จึงไม่คืบหน้า ท่านต้องไม่เบิ่งตาดูกระท่อมกระบี่เสื่อมลงอย่างแน่นอน ส่วนหวังซือซานหลางเป็นอีกตัวเลือกหนึ่ง แต่น่าเสียดายที่ท่านรักมันมากเกินไป ตั้งความหวังต่อมันอย่างสูง อย่างนั้นคงมีแต่อิงจือ ท่านไม่ฆ่ามันมิใช่ท่านไม่อาจหักใจฆ่ามัน แต่ตัวท่านเองบอกว่าปราชญ์กระบี่ไร้น้ำใจ ท่านละเว้นชีวิตต่ออิงจือย่อมต้องใช้สอยชีวิตนี้ให้เกิดประโยชน์ หากยกตำแหน่งเจ้ากระท่อมกระบี่ให้แก่อิงจือ จะสร้างปัญหาในภายหลัง กระบี่สี่ทัศนาพลันหัวเราะออกมา พร้อมทั้งกล่าวว่าที่แท้เหตุการณ์ลอบปลงพระชนม์บนวิหารหุยคง เป็นฝีมือของเฉินผิงผิง ดูท่าเราคงดูสุนัขสีดำตัวนี้ผิดไป มันหาได้จงรักภักดีต่อฮ่องเต้พวกเจ้าไม่ ฟ่านเสียงยิ้มแล้วกล่าวอย่างอ่อนโยนว่า ความจงรักภักดีที่เฉินผิงผิงมีต่อรัชชิ่ง ไม่มีผู้ใดเคลือบแคลงสงสัยมาก่อน หากท่านคิดชูอิงจือขึ้นมาจุดชนวนศึกระหว่างฝ่าบาทกับเฉินผิงผิง ข้าพเจ้าขอให้ท่านเลิกล้มความคิดนี้ซะ กระบี่สี่ศาสนาพลันกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่า เรื่องที่อิงจือเป็นน้องชายของเรานั้น เจ้าสามารถปกปิดได้นานเท่าไหร่ สุดท้ายแล้ว เรื่องที่เกิดในนครตงอีวันนี้ ต้องถ่ายทอดถึงมหานครรัชชิ่งอย่างแน่นอน เจ้าเข้าใจว่าพระบิดาคาดเดาอันใดไม่ออกหรือ ฟ้านเสียจึงกล่าวว่าข้าไม่สนใจว่าคาดเดาอันใดออก สามารถยื้อเวลาเท่าใดก็เท่านั้น แต่ข้าพเจ้าไม่ต้องการให้กระทำเรื่องนี้อย่างเปิดเผย ในนครตงอีแห่งนี้ ผู้ที่คาดเดาศักดิ์ฐานะของอิงจือมีเพียง6คน โดย2คนแรกก็คือศิษย์ที่3กับศิษย์ที่4ของกระท่อมกระบี่ คาดว่าท่านคงบอกให้พวกมันปิดปากลงแล้ว ด้วยศักดิ์ฐานะตำแหน่งของท่าน ชั่วชีวิตของพวกมันคงไม่บอกอันใด ส่วนคนที่3ก็คือหวังซือซาหลาง ข้าเชื่อมั่นว่าหวังซือซาหลางคงไม่บอกเรื่องความลับนี้ออกไป คงเหลือแค่ว่าตัวเราท่านและฮ่องเต้เป่ยฉีรวมทั้งหมด6คน หากท่านไม่บอกข้าไม่บอก ยังจะกลัวอันใดอีก กระบี่สี่ศาสนากล่าวอย่างเฉยชาว่า ปัญหาอยู่ที่เจ้าไม่มีปัญญาเกลี้ยกล่อมเรา เหตุใดเราไม่บอกออกไป วันใดที่ชนชาวโลกรู้เรื่องนี้ พระบิดาเจ้าต้องฆ่าเฉินผิง หากว่าเฉินผิงตกตายแล้วเจ้าจะทำอย่างไร ฟ่านเสียนเงียบงันลง แล้วจึงกล่าวว่า ท่านแซงทำเป็นข้อตกลงกับข้า แท้จริงมองการไกลในภายภาคหน้า หากว่าเฉินผิงตกตาย รัฐชิ่งของเราต้องปั่นป่วนวุ่นวาย ไหนเลยจะมีเวลาเหลียวแล นครตงอี กระบี่สี่ศาสนาพลันลืมตาขึ้นแล้วกล่าวว่า เราเพียงไม่ไว้ใจบิดาของท่าน หากไว้ใจท่านมากกว่า ปัญหาอยู่ที่ตราบใดที่ท่านไม่ขึ้นเป็นฮ่องเต้ ต่อให้เราไว้วางใจเจ้ามากแค่ไหนก็มีประโยชน์ เพราะว่าตัวของเจ้ายังไม่สามารถตัดสินใจแทนรัฐชิ่งได้ ฟ่านเสียนหน้าเคร่งเครียดขึ้นแล้วกล่าวว่าข้าพเจ้ามีปัญญาเกลี้ยกล่อมฝ่าบาทก็จริง แต่หากท่านกระตุ้นโทสะข้าขึ้นมา อย่างน้อยข้าสามารถให้รัฐชิ่งเนี่ยล้างนครตงอีของท่านได้ และก็อย่าได้หมายคิดสร้างความวุ่นวายในรัฐชิ่ง อย่าได้คิดผลักดันผู้อาวุโสของข้าต้องตกอยู่ในอันตราย ไม่เช่นนั้นแล้วข้าพเจ้าจะไม่ยอมประนีประนอมอันใดอย่างเด็ดขาด กระบี่ศรีศาสนามองดูฟ่านเสียนแล้วกล่าวว่า เจ้าใช้วิธีอันป่าเถื่อนเช่นนี้ บังคับจักรพรรดินีแห่งแคว้นเป่ยฉีปิดปากลงหรือ ฟ่านเสียนไม่ได้เป็นห่วงว่ากระบี่ศรีศาสนาจะเปิดเผยลักษณะเพศของฮ่องเต้เป่ยฉีออกไป เพราะว่าการล่มสลายของแคว้นเป่ยฉีเป็นภาพที่ปรมาจารย์ท่านนี้ไม่ต้องการเห็น พร้อมจึงกล่าวว่า วิธีการอันป่าเถื่อนเช่นนี้ข้าเล่าเรียนมาจากท่านนี่เอง จากนั้นฉากก็ตัดมาที่ผู้แทนของรัฐชิงและแคว้นเป่ยฉีที่เดินทางมาถึงนครตงอี หัวหน้าคณะผู้แทนแคว้นเป่ยฉีคาดเดาไว้อยู่แล้วว่าฟ่านเสียนคงต้องมาถึงนครตงอีก่อน แต่ขุนนางกรมพิธีการที่ทำหน้าที่ตัวแทนของรัฐชิ่งกลับนึกไม่ถึงว่าขุนนางแคว้นเป่ยฉีที่มาถึงนครตงอีก่อนนั้นเป็นฮ่องเต้ของพวกมัน นครตงอีจัดพิธีต้อนรับอย่างสมเกียรติ เพียงแต่ระหว่างนั้นมีปัญหาอยู่บ้าง เหตุก็เพราะว่าที่ว่าการเจ้านครล้วนตายหมดสิ้น หวินจื้อหลันได้แต่ดึงตัวบุคคลจากเขตปกครองต่างๆ มากระทำเรื่องนี้แทน ข้อบกพร่องเหล่านี้ล้วนปรากฏแต่สายตาคณะทูตทั้งสอง ต่อจากนั้นเหล่าคณะทูตถึงได้ล่วงรู้ถึงเหตุร้ายที่ว่าการเจ้านคร จนต้องหันมองหน้ากันไม่ทราบว่าเกิดเรื่องอันใด ซึ่งความจริงแล้วการเจรจายุติลงก่อนที่คณะผู้แทนจะมาถึงนครตงอีซะอีก ภายในตึกที่พักของคณะผู้แทนรัฐชิ่ง ขุนนางทั้งหมดล้วนปากอ้าตาค้าง เหม่อมองดูใต้เท้าฟ่านเสียนที่นั่งประจำอยู่ที่ตัวแรก เนิ่นนานยังไม่กล่าววาจาอันใด พวกมันย่อมทราบว่าฟ่านเสียนล่วงหน้าเข้านครตงอี แต่พวกมันไม่ว่าอย่างไรแล้วก็นึกไม่ถึงว่าฟ่านเสียนใช้เวลาเพียงแค่3วัน ก็สามารถขับไล่ชาวเป่ยฉีถอยร่นไป ทั้งยังเกลี้ยกล่อมกระบี่ศรีศาสนาที่ท่าทีเย่อหยิ่งยโส และสะกดข่มกำลังต่อต้านนครตงอีลง ทำงานให้กับรัฐชิ่งเป็นผลสำเร็จ ขุนนางรัฐชิ่งล้วนเกิดความยินดีเป็นอย่างยิ่ง หากไม่ใช่เบื้องนอกยังมีเจ้าที่ของนครตงอีอยู่ด้วย ยามนี้คงส่งเสียงโห่ร้อง แทบฟ้าถล่มแผ่นดินทลายกันไปแล้ว เมื่อ 20-30 ปีก่อน ฮ่องเต้ชิ่งได้นำทัพใหญ่บุกเหนือลงใต้ จนมีอาณาเขตเช่นทุกวันนี้ ชาวชิ่งทุกคนคุ้นเคยกับการทำสงคราม เพียงแต่ว่าในวันนี้แตกต่างออกไป ฟ่านเสียนอาศัยเพียงแค่การเจรจาสามารถยึดครองนครตงอีได้ ฟ้านเสียนแจ้งต่อคณะผู้แทนว่า ตัวแทนนครตงอีที่จะเจรจาในรายละเอียด คือศิษย์คนแรกของกระท่อมกระบี่ หวินจือหลัน โดยการกระทำในครั้งนี้ เป็นการแสดงท่าทีที่แข็งกร้าว แสวงหาผลประโยชน์ให้กับนครตงอีมากที่สุด หากเพียงแต่ฟ่านเสียนไม่สนใจสิ่งเหล่านี้ ที่แท้เป็นการปกครองที่แท้จริง หรือเป็นการเสวยพักเพียงในนาม อย่างน้อยในปีนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาที่ต้องใคร่ครวญ หากแต่ว่าหลังจากที่กระบี่ศรีสนาเสียชีวิตลง นครตงอีไม่มีกำลังต่อต้านแข็งขืน อย่างนั้นแล้วนครตงอีจะสามารถคงสถานะไว้ 5 ปีหรือ 50 ปี ก็ล้วนขึ้นอยู่ที่ฮ่องเต้ชิ่ง จากนั้นฟ่านเสียนก็เดินออกจากประตูใหญ่ ก้าวขึ้นรถม้า แล้วเดินทางไปยังชายฝั่งทะเล เมื่อมาถึงฟ่านเสียนได้เหยียบย่ำลงหาดทรายอันอ่อนนุ่ม พร้อมกันนั้นที่ชายทะเลมีบุคคลหลายคนกำลังมองทะเลอยู่ คลื่นของทะเลตงไห่ทั้งสงบนุ่มนวล กระทบหาดทรายสีเงินอย่างแผ่วเบา ฟ่านเสียนได้หยุดลงและประสานมือคารวะพร้อมกล่าวว่า คำนับใต้เท้าหลางเถา หลางเถาเฝ้ามองดูฟ่านเสียนสักครู่หนึ่ง แล้วค่อยเปิดทางให้เดินผ่านไป ฟ่านเสียนเดินเข้าหาชายหนุ่มชุดยาวสีขาว บุคลิกสง่าผ่าเผย ยกมือไพล่หลังมองดูทะเลเป็นเพื่อนอีกฝ่าย ซือหลี่ลี่สวมชุดสีเหลืองอ่อนที่เฉิดฉายราวกับเทพธิดามาจุติ ยิ้มพลางมองดูคนทั้งสอง ชายหนุ่มชุดสีขาวย่อมเป็นฮ่องเต้แคว้นเป่ยฉี หลังจากที่เดินทางมายังนครตงอีพบกับความล้มเหลว พระองค์ไม่อาจออกจากราชสำนักในเมืองสั้นจิงนานเกินไป วันนี้จึงเป็นวันสุดท้ายที่ต้องเดินทางกลับแล้ว พระองค์ไม่ได้ชำแหละเรืองฟ้าเสียน พลันยกมือข้างขวาขึ้นแล้วชี้ไปที่ทะเล พร้อมทั้งกล่าวว่าหากข้าเป็นบุรุษข้าต้องรวบรวมแผ่นดินเป็นปึกแผ่น ต่อด้วยพิชิตท้องทะเลผืนนี้ ยามนั้นเสียงคลื่นดังกว่าเดิม สาดซัดใส่หินโสโครกในทะเล บังเกิดเป็นเสียงดังปานฟ้าร้อง กลบกลืนพระราชกระแสที่ทั้งเชื่อมั่นทั้งไม่ยินยอมของฮ่องเต้เป่ยฉีไป
เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการสนับสนุนเราเนี่ยก็ง่ายๆครับ โดยการดูกันยาวๆไม่ต้องกดข้ามโฆษณาครับ หรือถ้าต้องการสนับสนุนเราโดยตรงเนี่ยก็สามารถโดเนทได้ที่รายละเอียด description ด้านล่างสำหรับวันนี้วิจารณ์แหลกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ